ปลายนิ้วของเธอจะงอนขึ้นไปที่เล็บนะครับ แล้วก็ข้อเนี่ยก็จะไม่เป็นนักข้อใหญ่ๆกลายเป็นมือที่ใช้แทนมือของดาราซุปตาอย่างที่อาพูดไปตะกี้นี่ใช่หรือเปล่า
ยาย่าอุรัสยาค่ะ หรือว่าคุณเบลล่า
อืม อืม
คุณชมพู่ ใหม่ดาวิกาค่ะ
ดูแลยิ่งชีพเลยเหรอ
ใช่ค่ะรักรักรักมาก ก็คือใส่ถุงมือนอนด้วย
ใส่ถุงมือนอนอะไรที่แบบ ต้องห้ามโดยเด็ดขาดเลยแบบหมายความว่าห้ามทำโดยเด็ดขาด
โดยทั่วไปหนูแทบจะไม่ทำอะไรเลยอะค่ะ มันเลยไม่รู้ว่าเราจะต้องห้ามอะไร เพราะว่าเราไม่ทำอะไรอยู่แล้วค่ะ
มาทำโฆษณา เล่นๆสักชิ้นหนึ่งดีไหมเป็นสินค้าอะไร อยู่ตรงนี้แล้วครับนี่มาแล้ว สินค้าที่เราจะโฆษณา คือสินค้าตัวนี้ครับปลาหมอคางดำครับ <laughs>